เช้านี้ค่ะเจี๊ยบมีเมนูมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือผัดวุ้นเส้นใส่หน่อไม้สดค่ะทุกคน อร่อยมากๆค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะนำวุ้นเส้นที่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ มาตัดให้สั้นค่ะทุกคน เมื่อตัดสั้นแล้วนะคะ ก็นำวุ้นเส้นขึ้นออกมาจากน้ำนะคะ แล้วก็มาตั้งพักทิ้งเอาไว้ก่อนค่ะ มาเตรียมผักกันค่ะ นำต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ มาหั่นหนาประมาณยาวประมาณสัก1นิ้วค่ะ ทุบกระเทียมนะคะ แล้วก็สับสับสับแล้วแต่ความชอบนะคะ กระเทียม เสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมตั้งพักทิ้งเอาไว้ เจี๊ยบก็จะใส่ผัดใส่กุ้งเข้าไปด้วยนะคะ ก็เตรียมกุ้งมาล้างกุ้ง ดึงไส้ควักไส้ออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมของวัตถุดิบพร้อมแล้วมาทำการผัดได้เลยค่ะ จากเราก็นำกระเทียมนะคะ มาเจียวให้หอมเหลืองใส่กุ้งเข้าไปค่ะ แล้วก็ผัดกุ้ง ทุกคนดูค่ะ มันกุ้งที่ออกมาเหลืองหอมมากค่ะ เราไม่ผัดกุ้งให้สุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยให้เขาสุกไปพร้อมกับวุ้นเส้น ก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไปค่ะ แล้วก็ผัดไปเลยค่ะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าวุ้นเส้นจะไม่สุกค่ะ เราก็จะผัดวุ้นเส้นไปพร้อมกับกุ้งให้สุกไปเลยนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าวุ้นเส้นจะสุกค่ะ สุกแล้วนะคะ เราก็นำไข่มาตอกใส่ไปเลยนะคะ ไข่ใส่ไปประมาณสัก1ฟองหรือสัก2ฟองก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบค่ะ แล้วก็ผัดไข่ให้สุก ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เมื่อผัดแล้วนะคะ ไข่สุกแล้ว เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ หน่อไม้นะคะก็เป็นหน่อไม้สดค่ะ เอามาต้มเอาไว้นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เพื่อจะเอามาผัดบ้างหรือว่าเอาไว้กินกับส้มตำค่ะทุกคน ก็มีเมนูที่มาจากหน่อไม้เนี่ยเยอะมากเหมือนกันค่ะ เรามาทำการปรุงรสค่ะ ก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ น้ำมันหอยหมดพอดีค่ะทุกคน ใส่ผงชูรสหรือผงนัวค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลเชื่อมเพราะว่าน้ำตาลที่ทรายหมดนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำปลา นิดนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ นี่ก็ผัดไปก่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่จะให้เครื่องปรุงที่เราปรุงเข้าไปเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ หอมมากค่ะทุกคน ก็ผัดไปก่อนค่ะ หน้าตาน่ากินมากค่ะ แล้วก็หอมหอมค่ะ ก่อนที่จะเอาขึ้นนะคะ เจี๊ยบก็จะใส่ผักเข้าไปค่ะ เป็นเมนูสุดท้าย ใส่ต้นหอมผักชีเข้าไป แล้วก็เร่งไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ผัดให้ต้นหอมผักชีสลบค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะทุกคน หอมมากเลยค่ะ เมนูนี้เด็กๆทานได้ค่ะ ก่อนเสิร์ฟก็โรยพริกไทยลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านนี้มีเด็กทานด้วยค่ะ ไม่ชอบกลิ่นพริกไทยก็เลยไม่ได้โรยเข้าไปนะคะ ดูค่ะทุกคนหน้าตาน่ากินมากๆค่ะทุกคน หอมค่ะ หอมอร่อยมากๆค่ะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะทุกคน